เฮ้ยมานี่เลย มานี่เลย โอ้ มานี่เลย มานี่ ไป ไปละ
จะมีอะไรโผล่มานะจะมีอะไรโผล่มานะ จะมีอะไรโผล่มานะขับรถต่อดีกว่า ขับรถต่อ
เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เราจะทำอะไรดี
ไม่รู้นะไม่รู้ทำอะไร
หวังว่านะว่าไฟมันจะไม่ดับ
น่าจะไม่ดับนะ
โอเค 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 ดูด้วยนะว่ากลัวไฟดับ
โอเคโอเคโอเค อะไรอยู่ด้านหลังนั่นน่ะเฮ้ยหนีวิ่งดีกว่า เมื่อกี้ฉันเจออะไรไม่รู้
โอ้ โอเค ไฟติดแล้ว โอเค 1 วันผ่านไป เฮ้ย ช่วยฉันด้วย จะโดนจระเข้กิน
มีอะไรอยู่ด้านหลังไหมอ่ะดูให้หน่อย
เฮ้ย เร็วๆวิ่ง เร็วๆวิ่ง เดี๋ยวดูหลังให้
ไปไป
มันมาแล้ว เร็วๆเร็วๆจบ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ